สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวข้ามคืนของเราอยู่ในทุกๆสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้รายการของเราก็มีข่าวสารดีๆมานำเสนออีกเช่นเคย แต่ก่อนที่จะเข้าข่าวของเราเราไปดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในรอบสัปดาห์นี้ เหมือนสถิติผู้ติดเชื้อในประเทศไทยไม่ลดลงไปเลยนะครับ และดูมีแนวโน้มที่จะมากขึ้นด้วยซ้ำสวนทางกับการรณรงค์ของฝ่ายรัฐบาลที่บอกว่าการฉีดวัคซีนจะช่วยให้การระบาดลดลงไปมากทีเดียว หรือเราอาจจะยังฉีดไม่มากพอหรือวัคซีนที่เราใช้กระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ต่ำ หรือคนไทยกาดกำลังตกกันแน่ อาจจะเป็นโจทย์ที่รัฐบาลและฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องรีบหาสาเหตุให้เจอนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วภาคธุรกิจจะสะดุดนานกว่านี้ และภาครัฐจะต้องเสียเงินมาเยียวยาประชาชนอีกกี่รอบครับ มาเริ่มงานแรกของเรากับภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบกันบ้างกับคลินิกเสริมความงามอย่างนายแพทย์พุทธิพงษ์ภูมิสุวรรณผู้บริหาร เอ ไอ ซี คลินิกและแพทย์วิทยากรสอนการฉีดสารเติมเต็มฟิลเลอร์ เอช เอ ระดับประเทศสำหรับเขตเอเชียแปซิฟิกโดยศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมความงามแห่งสถาบันกันเดอร์มาแห่งยุโรปออกมาเปิดใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมในการเสริมความงามอย่างไรให้ปลอดภัยจากโควิดครับ
ครับหลังจากที่ทางการได้ผ่อนคลายให้ทางคลินิกความงามเนี่ยได้เปิดให้บริการได้นะครับเราก็เตรียมความพร้อมทุกอย่างนะครับคือเริ่มตั้งแต่ก่อนเปิด ให้บริการเนี่ยสามวันเนี่ยเราพ่น น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับทั้งคลินิกเลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวพนักงานเราเองเนี่ยหรือคุณหมอด้วยเนี่ยทุกคนก็ได้รับวัคซีนแล้วนะครับบางคนได้รับหนึ่งเข็มบางคนได้รับสองเข็มบ้างนอกจากนี้นะครับเมื่อลูกค้าเข้ามาในคลินิกเองเนี่ยในส่วนของตัวคลินิกเองเนี่ยเราก็มีมาตรการน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับทั้งคลินิกเลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวพนักงานเราเองเนี่ยหรือคุณหมอด้วยเนี่ยทุกคนก็ได้รับวัคซีนแล้วนะครับบางคนได้รับหนึ่งเข็มบางคนได้รับสองเข็มบ้างนอกจากนี้นะครับเมื่อลูกค้าเข้ามาในคลินิกเองเนี่ยในส่วนของตัวคลินิกเองเนี่ยเราก็มีมาตรการในการป้องกันอย่างเข้มงวดนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการ ใส่แมสสองชั้นนะครับอันนี้เพื่อให้เกิดความมั่นใจกับทางลูกค้านะครับอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆเนี่ยเราก็ให้ความมั่นใจได้ว่าเรามีการทำความสะอาดปลอดเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเรื่องนวัตกรรมการปรับรูปหน้าเองเนี่ยถ้าถ้าพูดถึงในเรื่องของการปรับรูปหน้าด้วยการใช้สารเติมเต็มฟิลเลอร์เองเนี่ย ทาง เอ ไอ ซี Clinic เองเนี่ยเราเป็นศูนย์ ฝึกอบรมแพทย์ ด้านฟิลเลอร์นะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศนะครับเราเป็นศูนย์ในระดับอินเตอร์นะครับคือเรามีการ ฝึกสอนนะครับแล้วก็ให้การอบรมทั้งแพทย์ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศด้วยนะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยซึ่งมีตำแหน่ง เป็น ซี เอ็ม ที นะครับหรือเป็น วิทยากรแล้วก็แพทย์ผู้สอนฉีดฟิลเลอร์ในระดับนานาชาติเนี่ยเราก็เผยแพร่เทคนิคการรักษาปรับรูปหน้าด้วยเทคนิคที่ ก้าวหน้า Advance นะครับให้กับแพทย์ในต่างประเทศในเขตเอเชียแปซิฟิกด้วยครับถ้าในเรื่องของการฉีดสารเติมเต็มฟิลเลอร์ในการปรับรูปหน้าเนี่ยในเขต Southeast Asia เนี่ยเราขึ้นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว นะครับเพราะหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิด จะไปฉีดต่างประเทศจะไปฉีดที่เกาหลีซึ่งอันเนี้ยไม่ถูกต้องเพราะว่าการรักษาโดยการฉีดเหล่านี้ มันเป็นการรักษาที่ต้องมีการดูแลต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ว่าไปทีเดียวแล้วจบแล้วจะสวยไปตลอดไม่ใช่คุณนี่มันต้องมีการคอยมากลับมาดูมาปรับแต่งนะครับคอย ดูแลแก้ไขตลอดเวลานะครับสำหรับเคสที่ผ่าตัดมาแล้วเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าการผ่าตัดไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดนะครับเนื่องจากว่าการผ่าตัดเป็นการรักษาเพียงแค่บางส่วน ดังนั้นเนี่ยในหลายๆเคสถ้าต้องการผลการรักษาที่ perfect ดีเลิศนะครับอันนี้จะต้องกลับมาเพื่อที่จะใช้การฉีดปรับแต่งในบางส่วนนะครับมันเป็นเป็นเสมือนการทำงานแบบละเอียดเสริมขึ้นมานะครับเพื่อให้ผลงานเนี่ยออกมาได้สวยและดูเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ
ได้ฟังขนาดนี้แล้วมั่นใจได้เลยนะครับว่า เอ ไอ ซี Clinic และคุณหมอพุทธิพงศ์เป็นมือหนึ่งของการฉีดฟิลเลอร์ของเมืองไทยและภูมิภาคอาเซียนอย่างแน่นอนครับ ไปต่อกันที่ Acme Double Dip ศิลปินและเทรดเดอร์ไทยเพียงหนึ่งเดียวสร้างเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่แจกบิตคอยน์สกุลเงินดิจิทัลที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก กลางไลฟ์สดคอนเสิร์ตของวงขณะเล่นเพลงบิตคอยน์ฝันใหม่ เพลงร็อกเนื้อหาดีที่อ้างอิงจากเรื่องจริงของบิตคอยน์ที่ถูกนำมาเทียบเคียงเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อความฝัน จนบรรดาเทรดเดอร์ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เพลงนี้เนื้อหาโดนแบบทะลุกลางใจ โดยยอดวิวใน YouTube สูงกว่า หกจุดหก ล้านวิว ภายในระยะเวลาไม่ถึง สอง เดือน ถูกแปลเป็นภาษาต่างๆถึง ยี่สิบหก ภาษาทั่วโลก และมีการร่วมคอมเมนต์เพลง Bitcoin ฝันใหม่ ผ่านช่องทาง YouTube มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ครั้ง ถือได้ว่า แอคมี่วรวัฒน์ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองรัก ทั้งการเป็นศิลปินและการเป็นเทรดเดอร์ จนได้รับการขนานนามว่าเทรดเดอร์ลิสต์คนแรกของเมืองไทยอีกด้วยครับ
ไม่ว่าเส้นทางจะร้ายดี ไกลสักเท่าไรตราบใดที่หัวใจไม่ยอมและสู้ไปก็คงมีสักวัน มันจะเป็นจริงสมใจ จะกี่กำแพงที่ขวางทางจงข้ามมันไปบอกตัวและหัวใจเนิ่นนานสักเท่าไรหากเรายังฝัน ไกล คงจะเป็นวันของเราเป็นไรนะพี่วันที่คู่ควรจะจดจำ เป็นวันอะไรนะครับผม วันอะไร เป็นวันที่คู่ควรจะจดจำ แม้ว่า แม้ว่า แม้ว่าต้องล้มสักกี่ครั้ แม้ว่าต้องล้ม แม้ว่าต้องล้ม แม้ว่าต้องล้มสักกี่ ครั้ง ใช้บิตคอยน์กันให้ดีแล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ
ปิดท้ายกันที่กระทรวงสาธารณสุขจัดงาน ยี่สิบห้า มิถุนายนวันไอโอดีนแห่งชาติ เปิดตัวแพลตฟอร์มอนามัยไอโอดีน เพื่อเป็นการปรับกระบวนทัศน์ ขจัดโรคขาดสารไอโอดีนยุคโควิด สิบเก้า ตั้งเป้าใช้ขับเคลื่อนให้เกิดชุมชน หมู่บ้านไอโอดีนครบทั่วประเทศในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยงานนี้ดอกเตอร์สาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเดินทางมา เป็นประธานเปิดงานรณรงค์เนื่องในวันไอโอดีนแห่งชาติ ณ โถงอาคารหนึ่งกรมอนามัยโดยมีนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัย และผู้บริหารกรมอนามัยร่วมงานครับ
เราก็จะขับเคลื่อนที่จะให้คนทุกวัยให้ได้รับไอโอดีนนะครับ แล้วก็มีเป้าหมายที่สำคัญก็คืออยากให้ทุกเพศทุกวัยให้ได้รับไอโอดีน ซึ่งจะทำให้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนะครับ ก็จะได้รับประโยชน์ในการที่จะมี ไอ คิว ที่ดีขึ้นนะครับ การ มีสมองที่ปราดเปรื่องนะครับ ส่วนของคนทำงานก็จะต้อง พอได้รับไอโอดีนก็ทำให้มีเขาเรียกมีความ ขยันนะครับ มีความกระฉับกระเฉง นะครับ ในส่วนในส่วนทุกเพศทุกวัยจะมีประโยชน์จากสารไอโอดีนทั้งหมด การขับเคลื่อนปีนี้สำคัญก็คือเราจะมีแพลตฟอร์มสำคัญในการที่จะให้รู้ถึงข้อมูลที่เราจะเข้าถึง ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารชุมชนต่างๆ ที่ ทำให้พี่น้องประชาชนได้เข้าไปถึงข้อมูลเหล่านี้นะครับ ก็จะได้ทราบว่าจะเข้าถึง สารไอโอดีนหรือเกลือไอโอดีนได้โดย setting ต่างๆ ได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ ในขณะที่ อยู่ในสถานการณ์โควิด กรมอนามัยก็เดินหน้าขับเคลื่อนงานปกติครับ ซึ่งหยุดไม่ได้ในการที่จะส่งเสริมสุขภาพให้คนไทยมีสุขภาพที่ดี ซึ่งวันนี้ก็เป็นงานหนึ่งก็คืองานไอโอดีนนะครับ ก็เชิญชวนคนไทยทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับ ให้เข้าถึง ไอโอดีนให้ได้อย่างน้อย หนึ่ง วันต่อ หนึ่ง ช้อนชานะครับ เพื่อสำหรับทั้งสุขภาพที่ดี เพื่อสมองที่ดีนะครับ แล้วก็เพื่อทำให้เรามี ความกระฉับกระเฉงในการที่จะปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็ขอให้ พวกเราได้ช่วยกันเห็นประโยชน์ของเกลือไอโอดีน รวมทั้งการที่จะเข้าถึงในแต่ละข้อมูลนะครับ เราสามารถเข้าไปในแพลตฟอร์มของ ของของกรมอนามัยชื่อแพลตฟอร์มว่า
แพลตฟอร์มอนามัยไอโอดีน
อนามัยไอโอดีนนะครับ จะได้ได้ทราบข้อมูลนะขอเชิญชวนคนไทยทุกคนครับ ในภาวะที่ ป้องกันเชื้อโควิดอยู่บ้านศึกษาดูแล้วก็หาเกลือไอโอดีนมาบริโภคกัน
และนี่ก็คือข่าวสารในรอบสัปดาห์ที่ผมและทีมรายการข่าวข้ามคืนนำมาฝากนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์และที่สำคัญการ์ดอย่าตกนะครับ